การทำงานผ่านปุ่ม Start ที่หน้าจออินเวอร์เตอร์ และปรับ speed ที่พารามิเตอร์ เอฟ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กดปุ่ม E S C ไปที่พารามิเตอร์ เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ไปที่กรุ๊ปเมนู A เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่พารามิเตอร์ เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เสร็จแล้วกดปุ่มตรงกลาง ทำการแก้ไขค่าให้เป็นค่า ศูนย์ สอง กดปุ่มตรงกลาง เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่พารามิเตอร์ เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง กดปุ่มตรงกลาง แก้ไขค่าพารามิเตอร์ให้เป็น ศูนย์ สอง เสร็จแล้วกดปุ่มตรงกลาง สังเกตว่าไฟสถานะ ตรงมุมขวาบน ข้างๆปุ่ม run จะติดขึ้นมาที่เป็นสีเขียว กดปุ่ม E S C ออกมาหน้าปกติ กดปุ่ม run ณ ตอนนี้อินเวอร์เตอร์วิ่ง speed อยู่ สิบ เฮิรตซ์ หากต้องการเปลี่ยน speed ให้ไปที่พารามิเตอร์ เอฟ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กดปุ่ม E S C ไปที่เมนู F เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่ เอฟ ศูนย์ หนึ่ง เสร็จแล้วกดปุ่มตรงกลาง ในขณะ run เราสามารถเปลี่ยน speed ของมอเตอร์ได้เลยทันที ไม่จำเป็นต้องหยุดเครื่อง สังเกตว่ามอเตอร์หมุนตามความถี่ที่เราตั้งไว้ หากต้องการยืนยันค่าความถี่ที่เราตั้งไว้ให้กดปุ่มตรงกลาง เสร็จแล้วออกมาหน้าเริ่มต้นโดยการกดปุ่ม E S C ค้าง หากต้องการ stop ให้กดปุ่ม stop และ start โดยการปุ่ม run ในกรณีที่เราจะต้องการให้มอเตอร์กลับทางหมุนในโหมดนี้ ให้ไปตั้งพารามิเตอร์ เอฟ ศูนย์ ศูนย์ สี่ กดปุ่ม E S C ไปที่เมนู F เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่ เอฟ ศูนย์ ศูนย์ สี่ เสร็จแล้วกดปุ่มตรงกลาง แก้ไขค่าจากค่าเดิม ยกตัวอย่างเช่นค่าเดิมเป็น ศูนย์ ศูนย์ ให้แก้ไขเป็น ศูนย์ หนึ่ง เสร็จแล้วให้กดปุ่มตรงกลาง กด E S C ออกมาหน้าปกติ เสร็จแล้วกด run สังเกตว่ามอเตอร์จะหมุนคนละทางกับเมื่อสักครู่ กดปุ่ม stop เพื่อหยุด